สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับ map คุณยายขี้มูกโป่งกันอีกครั้งนะครับผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็เมื่อรอบที่แล้วนะผมที่พี่ได้ทำ speedrun ไปครับผมและค้นพบว่ากินคุกกี้แล้วตัวมันใหญ่ขึ้นครับผม เดี๋ยววันนี้พี่จะลองกินคุกกี้ให้ตัวใหญ่แล้วมาวิ่งดูว่าผมจะเป็นยังไงไปกันเลยครับผม เดี๋ยววันนี้เอาแบบ วิ่งเลยนะเดี๋ยวเราวิ่งไปรอบแรกก่อนครับผม ไปไปไปครับผมจูเวบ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 วู้ฮู้ ยาวๆไปฮะตอนนี้อ้าว เพื่อนมาเล่นด้วยอีกแล้วฟึบมาคุกกี้คุณยายโอ้ย
Give me them cookies back.
มาดีคุณยายมาดีโอ้โหคุณยายมีล็อกว่ะคุณยายมีล็อกว่ะทุกคนโอ้โห ไปแล้วครับผม ไปยาวๆฮะตอนนี้ฟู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  มามาห้องใต้หลังคาครับผม เออคุณยายเสียงเหนื่อยเสียงคุณยายเหนื่อยไปแล้วเสียงคุณยายขึ้นลิฟต์มาแล้วขึ้นลิฟต์มาแล้วไม่รอช้าผมจังหวะนี้เวิบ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 พี่ไปแล้วเวิบเวิบเวิบเออโอเคเพื่อนเพื่อนอย่าบัง <laughs> ปึ๊บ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 วิววิววิว มาผมวันนี้เราจะต้องรีบไปกินคุกกี้ครับผมแต่พี่ไม่ได้มาทำ speedrun นะเพราะ speedrun พี่เล่นไปแล้วครับผม speedrun เราทำไปแล้วนะผมเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มารีบเพื่อ speedrun แต่มาเล่นไปเรื่อยๆเลยแหละพี่ขี้เกียจวิ่งช้าผมเลยรีบวิ่ง <laughs> วิวฟิวฟิวฟิวไปแล้วครับผมนี่นี่ไปฟุบคุณยายมาเลยจ้าคุณยายมาเลยจ้า ให้ไวเลยจ้าวุบเป็นไงล็อกเจอล็อกหลบล็อกหลบเดี๋ยวไปล็อกต้นไม้แล้วดิวิวไปแล้วครับผมโว้ยมา วิ่งให้ไวครับผมวิ่งให้เร็ววิ่งให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง <laughs> วู้วู้โอเคครับผมขึ้นลาวละ ฟุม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 วันนี้เราจะรีบไปกินคุกกี้คุกกี้กินในตัวใหญ่แล้วเราก็จะมาฟุบไปแล้วครับผมตอนนี้จังหวะนี้วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาฟูมไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหทำไมมันช้าจังวะ <laughs> อ่ะจริงๆนะเอาไว้แบบเล่นโหมด hard ใครอาจจะยังไม่รู้ว่าผมพี่ต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกบันไดเนี่ยมันเอาไว้เล่นโหมด hard ครับผมแล้วโหมด hard พี่ก็เล่นมาหมดแล้วครับผมไม่ใช่ว่าพี่เฮ้ยไม่ได้เล่นโหมด hard นะครับผมเออบางคนเห็นว่าเฮ้ยพี่ฮะพี่ยังไม่ได้เล่นโหมด hard เลยฮะพี่บอกว่าพี่เล่นแล้วนะผมต้องบอกไว้ก่อนเนาะ เฮ้ยไปผิดทางว่ะ ใช่ป่ะทางนี้ป่ะ โอ้โหทางนี้เดียวยังหลงอะ โหมด hard อะไรพี่เล่นหมดแล้วนะครับผมลองไปย้อนดูได้หรือดูได้ที่ playlist พวกเกม obby ครับผมพี่ใส่ไว้หมดแล้วเนาะจะมีแต่ละเกมจะประกอบไปด้วยโหมดเร็วครับผมโหมดโหมดโหมดยากครับผมแล้วก็ speedrun ครับผม ทำไว้หมดแล้วเนาะ โอ้ยหลบข้างถังยาครับผมถึงจะล็อกได้ โอ้โห ขนาดล็อกได้นะเนี่ยคุณยายคือแบบช้าจัด
Give me them cookies back.
Give me the cookie back มาคุณยายเลย โอ้ ถ้าเป็นโหมดยากนี่หลบไม่ได้นะมาทำอย่างเงี้ย คือจริงๆครับผมคุณยายเดินเร็วด้วยป่ะก็ไม่รู้โหมดยากอะ นั่นแหละผมเล่นไปหมดแล้วฮะแล้วก็พี่จะไปตะลุยเกม obby อื่นๆด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมมาเป็นไงวิ่งไปบ่นไปของจริง <laughs> ไม่บ่นไม่ได้เลยไอ้ใจคนนี้ มุมมองแบบนี้มันยากก็จริงนะพี่ว่ามุมมองแบบนี้ยากกว่าแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยง่ายกว่าครับผมแต่ทำไมพี่ไม่เล่นแบบนี้ คือไม่รู้ดิเวลาทำคลิปแล้วมันเล่นแบบนี้มันดีกว่าครับผมโอ้โหรถแรงสามสิบสองวินี่นี่นักแข่งในตำนานมาแล้วนี่นี่นี่ นี่ทุกคนนี่เป็นไงเป็นไงเวน <laughs> เฮ้อเฮ้อเร็วสุดสามสิบสองวิเราต้องรีบไปก่อนครับผมจังหวะเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหรถแรงครับผม คือได้เห็นตัวเวลาอัดคลิปอะแล้วมันได้เห็นตัวมันดูแบบเออ ก็ดูหนุกดีครับผม คือถ้ามันไม่เห็นมันจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเกินไปเนาะวู้ฮู้ เรียบร้อยครับผมยี่สิบเก้าวิเป็นไง โอ้โหอันดับหนึ่งไปดิ โอ้โหไปแล้วครับผมผู้ลงการแข่งขันเอออะไรวะเนี่ย โอ้ ลืมไปว่าเคยมีได้ ลืมไปเลยว่าเคยมีไหมอันนี้ไหมครับผมไม่ใช่ได้ มาเราจะได้ไปจัดคุณยายแล้วครับผม โอ้ยเพื่อนกำลังวิ่งใหญ่เลยครับผมตอนนี้ <laughs> มาอีกนิดเดียวพี่จะได้ไปกินคุกกี้ของคุณยายแล้วโอ้ยมาเลยคุณยาย ใช่ใช่ไหนอะ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวมันยิงไม่แม่นครับผมเข้าไปปะทะใกล้ๆเลยนี่ไงนี่ไง ปุ๊บ นี่ไงนี่ไงคุณยายมาดิมาดิ คุณยายมาดิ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  อุ้ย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 มามาอุ้ย double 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 kill ไปดิวู้ฮู้ มาดิครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะกระโดดทำไมวะ <laughs> ปุ๊บ โอเคสวยงามนี่ทุกคนโอ้โหวันนี้เราได้มากินคุกกี้อีกแล้วครับผม ขอจัดเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอแบบร่างใหญ่ๆก่อนครับผมเออให้ร่างตูตาก่อนแต่ว่าตูตาแบบพอดีพอดีกับประตูนะไม่งั้นจะออกประตูไม่ได้ครับผม <laughs> นี่นี่เรากินคุกกี้ร่างยักษ์ครับผมเออนี่เลยครับผมคุกกี้ ฟุบฟุบฟุบกินเข้าไปเฮ้ยมันมันจะตัวใหญ่หรือปะ พอละมั้งประมาณนี้พอเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ครับผมโอเคมา ออกประตูได้ไหมออกได้ดิออกได้ออกได้ ออกได้แล้วกินอีกหน่อยครับผม ฟุบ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 มามาไปโอ้โหดูคะแนนดิโอ้โหรูปนี้มันหล่อจังเลยวะ แม่ชมตัวเองก็เป็นนี่ทุกคนโอ้ยเวลาเหมือนมันเร็วกว่า speedrun ด้วยป่ะทุกคนตอนพี่ทำ speedrun มันไม่ได้เวลานี้นี่ว่ะใช่ป่ะวะเอออาจจะลืมหรืออาจจะไม่เร็วกว่าครับผมโอ้ยเนี่ยเป็นไงอะเป็นไงอะทุกคน <laughs> เฮ้ยถ้าพี่กินตัวใหญ่กว่านี้ไหลมันกว้างครับผมมันออกไม่ได้ละมา เฮ้ยรอบนี้เอ้ยเรามีกุญแจเปิดแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งครับผม อ่ากุญแจเปิดแล้วครับผมมา
Give me them cookies back.
เฮ้ยอะไรวะคุณยาย โอ้ดูดูดูพอมันตัวใหญ่แล้วมันไปไม่ได้ครับผม <laughs> เลียดกำแพงไม่ได้แล้วมันจะกระโดดได้ปะวะวิวโอ้กระโดดได้อยู่วิว หุยมันแบบ มันบังมุมมองหมดเลยอะทุกคน โอ้โหมัน มันยากเลยนี่ทำไปเล่นไปเล่นตัวใหญ่เนี่ย เฮ้ยเราซูมออกภาพออกกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ เออว่ะ มันดูแม่งแม่งว่ะทุกคน <laughs> ดูดิมันดูเหมือนติดหลังคาติดอะไรหมดเลยอุ้ยอุ้ยอย่าปะเนี่ยอย่าปะเนี่ยมันจะวาบ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวก็หนีบหรอกเอาละผมถ้าเกิดตุยอ่ะมัน มันคือมันจบเลยปะ น่าจะจบเลยเนาะเรากลับมาวิ่งอีกรอบเนี่ย วู้ฮู้โอ้โห เสียดาย อ้าวเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เอางั้นเรากินคุกกี้ต่อครับผม นี่แหละนี่แหละเออนี่ครับผม <laughs> เออตัวใหญ่ละคือต้องบอกว่ามัน มันยุ่งมันดูแบบอึดอัดอะจริงๆนะทุกคนพี่รู้สึกว่าพี่อึดอัดว่ะ อึดอัดแทนในตัวในเกมเนี่ย <laughs> ด้วยการกระโดดด้วยอะไรครับผม เนี่ย มันเหมือนจะแบบอยากจะตกตลอดเวลาเลยว่ะถ้าเราวิ่งแบบตัวใหญ่ๆทุกคนลองได้ครับผม ลองมาตัวใหญ่ๆแล้ววิ่งดูมันจะรู้สึกแบบ มันไม่ทะมัดทะแมงว่ะไม่ใช่แต่ในตัวเกมครับผมเราด้วยเราก็เหมือนไม่ทะมัดทะแมงว่ะแล้วมันอ้วนๆป้อมๆครับผม โอ้โอ้ วุบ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 นี่ไงกระโดดมากระโดดมาวุบวุบไปแล้วครับผม <laughs> ตรงนี้ที่ตายโอ้ยเกือบอีกแล้ว เฮ้ยตอนแรกทุกคนเห็นพี่เล่นไหมโอ้โหพี่กระโดดไม่มีพลาดเอ้าชิบหายแล้วติดกล่อง พี่กระโดดไม่มีพลาดนะผมแล้วดูดิอันนี้เหมือนมันติดอะไรไปหมดเลยว่ะ คือมันไม่ได้อะถ้าบอกมันไม่ได้จริงเอาแล้วเราจะลงหลุมได้ไหมเนี่ย เออยังดีลงหลุมได้ <laughs> ทุกคนดูดิ <laughs> ตัวมันป้อมๆแปลกๆว่ะขี่รถได้ป่ะก็ไม่รู้มา วิ่งไปวิ่งไปโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งตายเออเออเฮ้ยเฮ้ย มาผม ลองเล่นดูได้เลยครับผมพี่บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบอึดอัดอึดอัดเลยครับผม <laughs> มันป้อมๆอ่ะทุกคน ดูดิ ตัวเท่าประตูเลยครับผมแล้วไม่มีคุณยายไล่เลยวะคุณยายหนีไปไหนหมดก็ไม่รู้ เออคุณยายหนีหมดเลยครับผม นี่พี่วิ่งกลับมาอีกรอบเลยนะ จ้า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 ไปแล้วผมวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน เอาละครับผมตรงนี้ วู้ฮู้วู้ฮู้ กระโดดมันเหมือนอึดอัดซอมบี้ไล่ละ จะวิ่งทันไหม ไม่ว่ะ เฮ้ยซอมบี้ก็หายตัวหมดเลยครับผมทุกคน เอาตัววิ่งคนเดียวนะนี่อย่างนี้แล้วเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราก็หายเหรอ เพื่อนไปไหนกันหมดนี้ เอาครับผมนี่เราวิ่งต่อครับผมไม่เป็นไรฮะเจ้าตุ้ยนุ้ยคนนี้จะวิ่งไปเองครับผม ชิบหายแล้วทุกคนโอ้โห ติดออกไม่ได้ <laughs> นึกว่าติดออกไม่ได้แล้วครับผม เฮ้อคุณยายคงไปหลับนอนในบ้านแล้วนะฮะคงแบบว่ากลัวทุกคนดูเลย ชิบหายหลับอะไรล่ะดันน่ะ คุณยาย อย่ากินผมนะ <laughs> ทุกคนคุณยายกลัวหลานตัวใหญ่ว่ะ <laughs> คุณยายกลัวหลานตัวใหญ่ว่ะโอ้โหถึงก็นอนหลับใส่เลยครับผมเอาล่ะก็บอกแล้วอย่าให้หลานโหด เฮ้ยโอ้โห ทำไมมันไม่ทะมัดทะแมงเลยวะ มันกระโดดเหมือนอยากจะตกตลอดครับผมทุกคน ทั้งทั้งที่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งทั้งที่มันก็เหมือนกันนี่หว่าแค่มันตัวใหญ่ขึ้น แมปก็เหมือนเดิมแต่มันเดินเหมือนอยากจะตกตลอดเวลาครับผมไม่ได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหไอ้นี่มันหล่อนะวะ <laughs> เออแล้วตัวเองก็เป็นนี้บะหมี่จ่าจ้าครับผมยี่สิบเก้าวิอะ มาไปต่อครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยอันนี้พี่ไม่ต้องมาทำลายสถิติตัวเองหรอก เดี๋ยวมันจะตุยเอาเออนี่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 ผมมาแล้วผมนี่รถแรงเฮ้ยแต่ <laughs> ลืมบอกทุกคนดูดิมันทะมัดทะแมงขึ้นนะเว้ยเห็นไหม มันดูแบบโอ้โหตัวใหญ่กว่ารถโอ้ยโอ้ยจะตกแล้วเนี่ยจะตกตายแล้วเนี่ย วู้ฮู้ มาผม โอ้โหเบรกไม่มีด้วยฮะจังหวะนี้จังหวะนี้เบรกไม่เบรกไม่อยู่แล้วครับผมโอ้โหยี่สิบเก้าวิเหมือนเดิมครับผมมา ไปกันต่อครับผมลืมไปเลยว่าเคยมีไหมเออนั่นละเฮ้ยโอ้โหอย่าติดดิ มันเดินแบบตู้ตาตู้ตาเหมือนมันจะไม่ทันโอ้โหไม่ทันได้ ใช่แล้วครับผมทุกคนพี่รู้แล้ว พี่รู้แล้วครับผมถ้าเรากินคุกกี้ตัวใหญ่เรามันจะตุตาด้วยครับผมคือมันไม่ไหวนะฮะประมาณนั้นเนาะโอ้โห จบเลยครับผมมาเดี๋ยวพี่กินแล้วโอ้ทุกคน <laughs> โอ้ทุกคนดูดิโอ้ตอนนี้ตัวพี่จะทะลุบ้านแล้วครับผมโอ้โห โอ้โห <laughs> เดินไปก็ลำบาก <laughs> เดินไปไหนมาไหนก็ลำบากโหยังอยากกินไม่หยุดเลยอะต้องบอกเลยว่าคุกกี้คุณยายนั้นอร่อยมากครับผมตอนนี้กลายเป็น big giant ในปามี่แล้วครับผม <laughs> เออปามี่จ๋าจ้าแบบฉบับใจแอนนะผมยักษ์อันใหญ่มากก็บอกโอ้โหโอ้ยโอ้ยพี่ติดหมดแล้ววะเอาแล้วพี่จะกลับเอาพี่จะกลับไปจุดเริ่มต้นไม่ได้ ชิบหายแล้วทุกคน เอาเฮ้ยกลับได้ว่ะ เฮ้ยแล้วตัวพี่อยู่ไหนอะ เฮ้ย <laughs> ทุกคนตัวพี่หายว่ะ เฮ้ย นี่ <laughs> นี่ตัวบั๊กออกมานอกแมปเลยเหรอวะเนี่ยโว้ เอาละเว้ยมีใครมาเห็นพี่ไหมเนี่ย มีใครเห็นตัวพี่ไหมเนี่ย โอ้ยมีใครเข้าเกมมาตอนนี้วะจะได้มาดูตัวพี่หน่อยเฮ้ยแล้วทำไมพี่เป็นแบบนี้อ่ะ มันบั๊กจนมองไม่เห็นเลยครับผมนี่เขากินจนแบบหัวโอ้โหหัวทะลุพระจันทร์เลยดู <laughs> กินจนหัวทะลุหลังคาบ้านเลยครับผมทุกคนโอ้โห เอาละครับผมตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่ากินคุกกี้จนแบบตัวบั๊กตัวลอยเลยครับผมตอนนี้เป็นไง อยู่คานซีมีครับผมจอห์นซีนา คุณไม่สามารถเห็นตัวผมได้เลยคุณได้เห็นได้แต่ scoreboard นี้ที่ปามี่จ๋าจ้านั้นได้ทำไว้นะผมแล้วก็คุณอาจจะต้องมองดวงจันทร์ควบคู่ไปด้วยถึงจะเห็นตัวฉันในณตอนนี้ครับผมก็โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการวิ่งร่างยักษ์ของพี่นะผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งแบบฉบับที่ตัวแบบป้อมๆตัวแบบปุ๊กลุกน่ารักแบบตอนแรกของพี่น่ะมันวิ่งได้ครับผมแต่ถ้ามันตัวขนาดเนี้ยแม้แต่จะเดินออกประตูอย่าว่าแต่เดินออกประตูให้เห็นตัวเองยังเห็นไม่ได้เลยครับผมทุกคนตอนนี้เห็นแต่ดวงจันทร์เห็นไหมเนี่ยดวงจันทร์ <laughs> แล้วก็นะผมต้องบอกเลยว่าถ้าคุณยิ่งตัวใหญ่ตอนที่พี่กินน่ะต้องบอกเลยไอ้ไอ้ร่างธรรมดากับไอ้ร่างที่แบบปุกลุกครับผมเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะร่างธรรมดามันวิ่งแบบมันคล่องธรรมัดทะแมงกว่าครับผมเลยทำเวลาได้เนาะซึ่งพอมาถึงร่างที่แบบป้อมๆรู้ได้เลยครับผมว่าการเคลื่อนไหวมันอึดอัดและมันมันยากมากครับผมเราวิ่งช้าลงครับผมทุกคนยังไงก็ใครอยากมากินคุกกี้คุณยายแล้วตัวใหญ่แบบนี้ก็มาลองกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วบ๊ายบาย ทุกคนไม่มีใครมองเห็นพี่เลยครับผมเนี่ยเพื่อนเราก็มานะผมสองคนนะมีไอซีนะครับผมแล้วก็ตำรวจคนนี้ครับผม <laughs> เออพี่ก็งงดูดิโอ้โหแต่พี่มองเห็นดวงจันทร์ด้วยนะเว้ยดูดิ <laughs> โอ้โหมันก็ใหญ่เกินไป ไปแล้วครับผมทุกคน